เป็นโรคประจำตัวเบาหวานไขมันความดันมาหลายปีอยู่ๆก็เส้นสมองตีบทีนี้เราก็อยู่แบบเสี่ยงๆอ่ะอยู่ๆมันก็เป็นกระดูกทรุดกลางคืนมันก็จะปวดจากขานี่มาถึงถึงเอวเป็นทั้งสองข้างเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ยังยังไม่หลับเลยค่ะไม่มีแรง เห็นผลเลยค่ะนี่เรื่องจริงเลยเช้าขึ้นมาเออเราทำไมตัวเบาจังเลยโล่งโปร่งก็พอเดินได้เข้าห้องนงห้องน้ำได้สบายก็กินไปเรื่อยๆถึงอาทิตย์หนึ่งทีนี้ก็ไปสวดมนต์คนที่เขาเคยเห็นเราอ่ะบอกอ้าวสวยไปทำอะไรมาสวยผิวพรรณดีจังเลยวันนี้ไม่ต้องนวดแล้วค่ะมันไม่ตึงแล้วอ่ะพอนอนหลับนี่ปุ๋ยไปเลยจนลืมเลยค่ะ ที่ปวดตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย ลืมไปเลย หลังจากแก้ปวดน่ะคุณหมอไม่เอาแล้วนะยาแก้ปวด <laughs> เอามาให้คนอื่นเขาเหมือนกับเรามีชีวิตขึ้นมาดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างนี้ค่ะใครดูคลิปนี้ก็กินตัวนี้แล้วกันมั่นใจได้เชื่อเถอะเราไม่หลอกลวงกันอยากให้คนอื่นอ่ะแข็งแรงเหมือนเราหายเหมือนเรา